ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โดนใจมากแม่แอฟทักษอรนะคะ ถึงร้ายก็รักทำเอาตี๋ธนพลเนี่ยกดหัวใจรัวๆ หลังคุณพี่คนสวยนะคะ ปล่อยแคปชั่นโดนใจ กาลเวลานะคะไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆนะคะ เรียกว่ายิ่งโสดเนี่ยยิ่งสวย สดใสมีออร่าเจิดจรัสนะคะ ขวัญใจแฟนๆ แล้วก็เด็กๆพระเอกรุ่นน้องเลยก็ว่าได้สำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ล่าสุดนะคะ เธอนั้นเนี่ยก็ได้สร้างปรากฏการณ์นะคะ ความว้าวบนโลกโซเชียลอีกแล้ว แม้ว่าอากาศช่วงนี้นะคะ จะดูร้อนแต่ว่าเจอความสวยของพี่แอฟเนี่ยบอกเลยนะคะว่าฮอตกว่าอากาศตอนนี้ก็ว่าได้ค่ะ โดยคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ มาปล่อยภาพคอลเลกชันในลุคสวยดุดัน แต่ซ่อนความหวานและก็ละมุนผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะคะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า Black isn't my style, it's my emotion hashtag can hashtag ปรางทอง hashtag ร้ายก็รัก ก็ทำเอาเพื่อนๆวงการบันเทิงแล้วก็แฟนๆนะคะ แห่เข้ามากดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ชื่นชมในความสวยนะคะ ทำเอา ไอ จี เนี่ยแทบแตกนะคะ อาทิแพนเค้กเขมนิจนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยมีพลังมากแม่ รอเชียร์คุณปรางทองค่ะ แฮชแท็กทีมปรางทอง คุณปรางทองสวยดื้อมากค่ะ รอชมค่ะปรางทอง สวยมากค่ะแม่ ขึ้นแท็กเลยค่ะ แฮชแท็กทีมปรางทอง คุณปรางคนสวยค่ะจริงๆด้วย คุณปรางทองถึงร้ายแค้นมากก็ขอกดหัวใจติดตามต่อไปนะคะ และงานนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คงจะต้องเป็นพระเอกหนุ่มรุ่นน้องตี๋ธนพลนะคะ ที่เข้ามากดถูกใจให้คุณพี่คนสวยรัวๆเลยนะคะ เรียกว่าคอยสิง ไอ จี คุณพี่คนสวยเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณพี่คนสวยเนี่ยจะลงภาพหรือว่าโพสต์อะไรนะคะ พระเอกหนุ่มรุ่นน้องตี๋ธนพลเนี่ยก็คอยส่งกำลังใจแล้วก็ support ตลอด ก็ว่าแหละคนเขาชอบคนเขาปลื้มแล้วก็ยกให้เป็นหญิงในดวงใจไม่เปลี่ยนแปลง เรียกว่าไม่มีแผ่วเลยนะหนุ่มตี๋ แบบนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณพี่คนสวยเนี่ยจะใจอ่อนนะ งานนี้นะคะบอกเลยว่าได้ใจแฟนคลับตี๋แอฟไปเลยค่ะ
แน่ใจเหรอคะ หนูอ่านบทแล้ว หนูทำได้ใช่ไหมพี่แอน
เอา เอา
ได้พี่เชื่อแอฟ
เอา อย่าเพิ่งตายนะคะ นี่เพิ่งเริ่มต้น
อยากมีใหม่ๆไหมใหม่ค่ะ เก่าไม่เอาค่ะ มาจากตัวและหัวใจนะคะ
เห็นไหม
พร้อมอยู่ค่ะ มาจากตัวเลยค่ะ เดี๋ยวดูแลเอง
เดี๋ยวดูแลเอง เมากาวเหรอคะ เพอเจอร์เพอเจอร์
โอ้แรง แรงนะคะ
และเรานะคะก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานดีๆของคุณพี่แอฟนะคะ ผ่านจอแก้วอีกไม่นาน กับละครเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีแอบเชียร์งานคู่ของตี๋แอฟอยู่นะคะ ผู้จัดคนไหนเห็นเนี่ยก็รีบจัดด่วนๆเลยค่ะ
รอวันที่เธอรู้ใจ ว่าเธอยังมีใคร อยู่ตรงนั้นแอบมองดูเธอและไม่คิดจะไว้วัน รอแต่เธอจะหันมองฉันที่ยังเฝ้ารอ เก็บคำคำนั้นไว้ ต่อให้รักเธอไปหมดแล้วทั้งหัวใจ เก็บมันไว้ฉันจะไม่บอกให้เธอรู้จนกว่าจะถึงวัน ที่เธอรู้สึกเหมือนกับฉัน No เก็บคำหนึ่งคำนั้น ที่ตัวฉันให้ไปหมดแล้วทั้งหัวใจ เก็บมันไว้เพื่อรอวันหนึ่งในวันนั้นที่เธอจะรักกัน เมื่อเธอรู้สึกเหมือนกับฉัน ว่ารักเธอ แม้อาจเป็นเพียงแค่ฝัน ใจฉันยังมีเธอเสมอ เก็บคำคำนั้นไว้ ต่อให้รักเธอไปหมดแล้วทั้งหัวใจ เก็บมันไว้ฉันจะไม่บอกให้เธอรู้จนกว่าจะถึงวัน ที่เธอรู้สึกเหมือนกับฉัน เก็บคำหนึ่งคำนั้น ที่ตัวฉันให้ไปหมดแล้วทั้งหัวใจ เก็บมันไว้เพื่อรอวันหนึ่งในวันนั้นที่เธอจะรักกัน เมื่อเธอรู้สึกเหมือนกับฉัน ว่ารักเธอ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ